คนหัวใจสู้ คนหัวใจสิงห์ สิงห์คอร์ปอเรชั่น and Chelsea Football Club
วันนี้เราก็อยู่กันที่งาน Fat T-Shirt Festival รวมพลเด็กแนวชอบเสื้อยืด วันนี้เราจะพาไปเจอกับวง Poomjit ครับ
ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กับหนุ่มๆนะคะ แต่ไม่ครบนั่นคือวง Poomjit
Poomjit
สวัสดีค่ะ
เราเคยเจอกันแล้วใช่ไหมที่งาน Lemon Factory ครบรอบอะไรสักอย่างที่พบาร์
ใช่ครับ ใช่ครับ
อ่ะพูดถึงวงบ้างดีกว่านี่อันนี้เสื้อยืดที่ขายที่บูธใช่ไหมคะอ่ะพูดถึงเสื้อยืดก่อนดีกว่างานเสื้อยืดอ่ะ
เอาเสื้อลายนี้ก่อนก็ได้ครับ
มีสองลายมีสองลาย
กูริโกะ
ลายนี้ใช้ชื่อว่า กูรันโกะ
ครับ ก็พี่บอมอธิบายไหม
ก็เป็นการเฉลิมฉลองอันดับหนึ่งครั้งแรกในชีวิตของเพลงเราครับ
ใช่ครับ
ซึ่งแฟตใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
แล้วนี้อันนี้ครับ
อันนี้ครับที่อันนี้เป็นเป็นเอ่อคือผมกำลังจะแต่งงานครับ
อ๋อผมมี
แล้วแล้วก็
อยากให้
ซ้อมไปก่อนครับ คือจริงๆแล้วเสื้อตัวนี้เนี่ยเหมือนประมาณว่าเวลาผู้ชายเวลามีเมียเนี่ยอย่างพี่บอมเนี่ยมีเมียแล้วแต่พี่บอมไม่ค่อยบอกใครพี่บอมมีเมียแล้วเพราะฉะนั้นผมเลยจะเป็นการเอ่อดัดนิสัยพี่บอมครับ
ตอนนี้รู้กันทั้งประเทศแล้วแหละว่า
แมนแมนแมนนะ
ใช่ คืออายที่จะมีเมียแต่ก็อยากมีเมียกันผู้ชายสมัยเนี้ยเนาะ
เอาพูดถึงผลงานเพลงบ้าง
เอ่อเพลงตอนนี้เราก็มีเพลงรันเนี่ยแหละครับ
รันครับ
เป็นแต่จริงตอนแรกเนี่ยเพลงนี้เป็นเพลงประกอบรายการ
คนหัวรันทางไทย พี บี เอส
ครับแต่ตอนนี้ก็กลายเป็นซิงเกิลใหม่ล่าสุดของเราที่
ขึ้นอันดับหนึ่งครั้งแรกในชีวิตครับ
อ่ะแล้วซิงเกิลต่อไปเมื่อไหร่จะได้ฟัง
น่าจะอีกสองสามเดือนครับ
ทำไมไกลจังอ่ะ
เพราะว่าช่วงนี้พอดีพี่แม็ก
คอนเสิร์ต
แต่งงานครับ
ยังเก็บตังค์อยู่
แล้วก็พี่บอมก็เลี้ยงลูก
ใช่
ครับก็เลยมีเวลาเจอกันน้อยนิดนึง ก็เลยมีเวลา develop เพลงช้าหน่อยครับ
แล้วจะมีเป็นอัลบั้มเต็มไหม
มีครับ
แน่นอน
เราชอบทำอัลบั้มเต็มมากกว่าซิงเกิลมากเลย
เคยออกมาแล้ว
ออกมาหลายชุดมากๆครับ
ชุดมากๆแล้ว
ใช่ครับ
อ๋อแต่ชุดนี้เป็นเพลงแรกเพลงนี้
หลายชุดมากๆนี่กี่ชุด
มีสองอัลบั้มเต็มครับ แล้วก็มีอัลบั้มพิเศษเป็นอะคูสติก แล้วก็รวมถึงซิงเกิลล้านซิงเกิลล่าสุดครับ
ครับ
แล้วอัลบั้มเต็มก็คงประมาณปีหน้า
ใช่ครับ
สมมติอยากจะฟังเพลงอื่นๆเพลงเก่าๆของวง
จิต
เข้า Google ครับ แล้วก็ search คำว่า Poomjit ถ้าเกิดว่า search Poomjit แบนด์ใน Facebook เนี่ยก็เจอเหมือนกัน
ใช่
ครับ ก็จะรับทุกเม้นต์ตอบทุกแอด
รวมตัวได้ไงวงนี้
ลงตัวได้ไงครับต้องให้พี่บอมเล่าแล้วกันครับ
อย่าเลยครับพี่วุฒิเล่าเดี๋ยวครับ
อ่าให้พี่แม็กเล่าแล้วกันครับ
ครับจริงๆแล้วเอ่อจะบอกว่าเริ่มเริ่มต้นจากพุทธกับการครับ การซึ่งไม่อยู่ในวันนี้นะครับ
ใช่ครับ
ก็ทั้งสองเป็นนิสิตใน
มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์
ใช่ครับ
บางเขนครับ
ใช่ครับสองคนนี้เริ่มต้นเล่นดนตรีด้วยกัน
ครับ
เนื่องจากเหตุผลที่ว่าแกะเพลงคนอื่นไม่เป็นครับ
ใช่ครับ
เขาก็เลยแต่งเพลงขึ้นมาเองนะครับ
ใช่ครับเป็นวิธีที่ง่ายกว่าเยอะเลยครับ
ครับ แล้วก็เริ่มต้นเดินทางจากตรงนั้นมา ตอนนั้นมีสมาชิกคนอื่นด้วยที่ไม่ใช่ผมกับบอม
ใช่ครับ
ผมกับบอมเพิ่งเข้ามาเมื่อประมาณช่วงยุคยุคกลางๆของวง
กลางๆของวง
อย่างอย่างอย่าง
เหมือนกับแก่มากเลยนะวงเนี้ย
แต่พี่บอมเนี่ยจะเข้ามาตอนทำอัลบั้มแรก
ใช่ครับ
ผมจะเข้ามาตอนช่วงก่อนที่จะเริ่มทำอัลบั้มแรก
ก่อนทำอัลบั้มแรก
เริ่ม
ก็รวมตัวกันจนกลายเป็น Poomjit ในยุคปัจจุบันครับ
กี่ปีแล้วคะรวมตัวกันมา Poomjit สิบสองปีแนวเพลงของ
สิบสองครับ
Poomjit บ้างดีกว่าแนวเพลงของเราที่ต้องเรียกว่าเป็นเครือข่ายไหนร็อกแบบ psychedelic ป่ะ
ป๊อปป๊อปครับ
อ๋อไม่มีคำว่า psychedelic ร็อกไม่ใช่ป๊อป
ไม่ไม่ป๊อปครับ
ป๊อปครับ
Poomjit เป็นวงป๊อปครับ
คือไม่ว่าจะยังไงเราก็ยังคือไม่ว่าเราจะไปทำแบบ psychedelic อะไรยังไงเนี่ยเราก็จะสุดท้ายก็ต้องป๊อ
มันก็เป็นป๊อปอยู่ดี
มันป๊อปครับใช่ครับ
ปอยู่ดีอ่ะ ก็ต้องให้แบบว่าเออ
ให้สาวๆฟังได
และก้รี๊ดตามได้อะไรอย่างเงี้ย
หน้าตาป๊อปมากด้วยดิทุกคนอ่ะ
ใช่ใช่ใช่
ซึ่งจริงๆแล้วเวลาเห็นแบบสมมุติแบบวงเทศแบบวงเก๋ๆอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
ฮะ
บางทีสาวไม่กรี๊ดนะ
ครับ
คือให้เก๋ไงอาจจะไม่ได้กรี๊ดแต่เรารู้สึกว่าเราอยากเป็นวงที่เก๋แล้วก็สาวกรี๊ดด้วยครับ
แล้วตอนเวลาทำงานนี่ใครเริ่มต้นเพลงอะไรกันยังไง
ก็ ยังไงครับพี่บอม
หลักๆจะเป็นพุทธครับพุทธจะแต่งเพลงมาในทำนองแบบเพลงค่ายลูกเสือครับ
เป็นยังไงวะ
ใช่กีตาร์โปร่งแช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 งอะไรอย่างเงี้ยครับ
ใช่
อ๋อแล้วที่เหลือ
คือทุกเพลงของ Poomjit ในช่วงยุคหลังๆเนี่ยจะเป็นแนวแบบเพลงลูกเสือออกค่ายทั้งหมดเลยครับคือโดยโดยเขาคนเดียวนั่นแหละครับเหมือนเขาเริ่มมาปั๊บแล้วมันจะผ่านตัวกลองทั้งเราทั้งสามคนมีเบสกีตาร์กลองแล้วก็โปรดิวเซอร์คือพี่อู๊ดแบนด์วากอนที่ช่วยกันทำงาน
ครับ
ก็ จนกลายมาเป็นอีกแบบหนึ่งครับ
ใช่ครับ
อย่างเพลงรันเนี่ยมาตอนแรกเนี่ยเป็นเพลงลูกเสือเลยครับ
ใช่
โลกทุกวันอย่างเงี้ยเล้ยครับ
วันนี หมุนกันรวดเร็ว
ใช่
เหมือน
สุดท้าย
นะครับ
เพลงเหมือนเพลงรายการเด็กอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
ใช่ครับคือคือจริงๆวิธีแต่งเพลงคือผมว่าแต่งมาเป็นอย่างนั้นทุกเพลงเลยครับแล้วก็พอมาเจอทุกคนแล้วมันก็จะกลายเป็นอะไรก็ไม่รู้ครับซึ่งมันเป็นความตื่นเต้นมากที่แบบเหมือนเวลาเรามีลูกสักคนเราคลอดคลอดบุตรบุตรมาคนหนึ่งครับแล้วเราก็ไม่นึกว่าโตขึ้นน่ะมันจะกลายเป็นนักบินอวกาศอะไรอย่างเงี้ย
อ่ามีอะไรจะบอกกับเด็กๆรุ่นหลังไหมถ้าเกิดอยากจะแต่งเพลงอยากจะอะไรเงี้ยทำไง
เป็นนักดนตรี
ก็
โอ้
พยายามรักเพลงให้เหมือนลูกครับ ก็แต่งเพลงมาเสร็จ
แล้วถ้าเขายังไม่เคยมีลูกเขาจะรู้ไหม
แต่งเพลงมาเสร็จก็เหมือนคลอดบุตร
โอ้คลอดบุตร
คลอดบุตรแล้วก็ต้องอยู่ไฟ เอออยู่ไฟแล้วก็ต้องดูแลดูเขาโต
อืม
คือรักเพลงให้เหมือนลูกครับคือเหมือนเหมือนที่พ่อแม่รักเรานั่นแหละครับ แล้วมันจะดีเองครับ
แล้วแล้วเพลงมันเลี้ยงเราด้วยปะ
เลี้ยงดิถ้าเพลงดังก็เลี้ยงดิ
เลี้ยงดิ
เออเพลงดีก็ต้องเลี้ยงเรา
เออ
เพลงดีก็ต้องเลี้ยง
ดิ
ใช่
เรา
เฮ้ยเราอะเลี้ยงเพลง
ลูก ลูกอะโตขึ้นมันก็เลี้ยงเรา
ลูก
มีบ้างถ้าลูกติดถ้าลูกติดมากเลยต้องทำใจ
ลูกติดมากยังไม่ทำเงินนะ
ต้องปล่อย ปล่อยเขาไปตามทาง
ก็คือจริงๆแล้วอย่างเวลาเราเดินเงี้ยจริงๆเราก็ไม่ได้เดินได้เลยหรอกแต่พอเราเดินครบหมื่นชั่วโมงปุ๊บเราจะเดินคล่องเหมือนจริงๆแล้วเหมือนเป็น skill ครับ ก็แต่งเพลงก็เหมือนกันพี่เหมือนแบบเราก็แต่งไปเรื่อยๆดนตรีก็เล่นไปเรื่อยๆพอครบแบบใกล้ๆหมื่นชั่วโมงถึงหมื่นชั่วโมงปุ๊บเราก็จะเป็น skill เป็นคล่องเองโดยที่แบบไม่ต้องอะไร
เดี๋ยวมันจะคล่องเอง เดี๋ยวมันจะรู้เองว่าสัมผัสตรงไหนอะไรยังไงมันเรียก
ใช่ครับ ใช่ครับ
นะในในตอนแรกคือต้องเริ่มต้นก่อนแล้วก็ค่อยๆดำเนินไปเรื่อยๆอย่าให้ขาดอย่าให้ขาดตอนนะฮะ
ใช่ ใช่อย่าขี้เกียจด้วย
ใช่อ่าสุดท้ายเลยแล้วกันฝาก Facebook มีอะไรให้ติดตามไหม
แมน อ่ะ
เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช ภูมิจิตแบนด์ครับ P O M J I T B A N D ครับ
ภาษาอังกฤษ
แล้วก็ Twitter ก็ใช้ชื่อเดียวกันครับ แต่คนตอบก็จะสับเปลี่ยนหมุนเวียนกันไปครับ
ฮะแล้วตอบ
มี
พี่บอมก็จะตอบสาวๆ
ทุกเป็น
พี่แม็กก็จะตอบหนุ่มๆครับ
รับทุกเม้นต์ตอบทุกแอดครับ
ส่วน
อินสตาแกรมมีกันไหม
Instagram มีส่วนตัวครับ ไม่ได้มีของวงแต่ว่าใช้
ครับ
แฮชแท็ก ภูมิจิตได้ P O M J T ครับ ก็จะมีรูปอีกเกือบพันรูปในนั้นครับ
อืมโอเคค่ะก็ลองไปตามหาตามดูกันได้นะฮะแล้วเดี๋ยวไปดูกันบนเวทีเดี๋ยวพี่เอกจะแจมด้วยหนึ่งเพลง
อ่าโอเคเดี๋ยวเจอบนเวที
รบกวนด้วยครับ
เพราะว่ามือกีตาร์ไม่มาพอดีใช้พ่อให้เป็นประโยชน์นั่นเองนะ ได้
ขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับ
เชื่อมาผมมีปุ่ม refresh เป็นของตัวเอง แค่คุณเชื่อว่ามี กดแล้วเปลี่ยนตัวเองสมัย Refresh. กดปุ่ม refresh ทุกวัน สิ่งดีๆเริ่มใหม่ได้เสมอ เครื่องดื่ม M Storm